ครับทีมเทเบิลเทนนิสหญิงไทยครับประเดิมคว้าเหรียญทองแรกในการแข่งขันซีเกมที่กัมพูชาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังเอาชนะทีมมาเลเซียครับ3-0 คู่ครับก็ประเดิมคว้าเหรียญทองให้กับทัพนักกีฬาเทเบิลเทนนิสไทยเป็นที่เรียบร้อยซึ่งหลังจากนี้ครับทีมเทเบิลเทนนิสก็ยังมีลุ้นอีกหลายเหรียญทองครับก็ต้องมาลุ้นกันว่าบทสรุปของทีมเทเบิลเทนนิสในครั้งนี้จะคว้าไปกี่เหรียญทองครับเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาเทเบิลเทนนิสทีมชาติไทยด้วยครับ
ก็ซีเกมครั้งนี้นะคะ ก็เริ่มแข่งขันประเภททีมเป็นประเภทแรกค่ะ เราก็สามารถป้องกันแชมป์ได้อีกปีหนึ่งค่ะ ก็รู้สึก ดีใจค่ะที่น้องๆทุกคนช่วยๆกันเก็บแต้มแล้วก็ช่วยๆกัน ตีเต็มที่ที่สุดค่ะ ก็รู้สึกดีใจ ก็หญิงตั้งเป้าไว้ตัวเองแค่2เหรียญทองค่ะ แต่ว่าโค้ชเขาก็หวังในประเภทหญิงก็น่าจะ3เหรียญทอง และอีก2ค่ะ ประเภทบุคคลกับหญิงคู่ค่ะ หญิงคู่น่าจะมีโอกาสมากค่ะ แต่ว่าประเภทเดี่ยวก็มี พวกมาเลสิงคโปร์ยังค่อนข้างแข็งแกร่ง แล้วก็มีน้องในทีมไทยด้วยก็ค่อนข้างยากค่ะค่ะ ก็ฝากแฟนๆกีฬาชาวไทยแล้วก็คนไทยทุกๆคนนะคะ ส่งกำลังใจเชียร์หญิงแล้วก็นักกีฬาเทเบิลเทนนิสทีมชาติไทยทุกคนด้วยค่ะ หญิงก็จะพยายามทำเต็มหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ